สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินอีกแล้วค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีขนมจีน ยำขนมจีนใส่หมูยอเนาะค่ะ ผักเฮาก็มีสะระแหน่ สลัดเนาะค่ะ ใบผักไทค่ะ โอ้ยโอ้ยหล่น <laughs> แล้วก็โหระพาค่ะ อยู่ข้างใต้เนาะค่ะ มันหลายค่ะ ค่ะ ก่อนที่สิไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ มากินกันเลยค่ะ กะสิบ่ค่อยเผ็ดเนาะค่ะ ใส่พริกผงเนาะค่ะ ยำขนมจีนเนาะค่ะ ใส่หมูยอหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ บ่แม่นหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ อันมีส่ำนี้ค่ะ <laughs> ค่ะ มากินกันเลยค่ะ ใส่ซ้อนบะ แซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้ขอใส่ซ้อนเนาะค่ะ แซ่บ กำลังหิวเลยค่ะ มาเด้อค่ะ หลายๆพี่น้อง ยำขนมจีนใส่น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้าพี่ไมค์เนาะค่ะ แซ่บ ใส่ผักแพรวนำเด้อค่ะ กินเบิดบ่บุนี่ค่ะ มื้อนี้ว่าสิบ่ใช้มือเนาะค่ะ สิทนได้บ่บุ <laughs> แซ่บเลยค่ะพี่น้อง การเผ็ดมาแล้ว <laughs> น้ำปลาร้าแซ่บค่ะ น้ำปลาร้าพี่ไมค์ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะ โหระพาค่ะ ออกจากเหี่ยว มัดผมพี่น้องมัน เวลากินแล้วก็เที่ยวปัดอยู่เนาะค่ะ น่ารำคาญเนาะค่ะ ก็เลยมัด แซ่บๆ มาค่ะพี่น้อง ต่อ <laughs> สำลัก สำลัก ใบผักไทเนาะค่ะ มาค่ะ นำกัน <laughs> บักหลายหนึ่งพี่น้อง ว่าสิบ่เบิด สวดถาดหนึ่ง กินเบิดสวย สิเบิดแล้วเนี่ย แซ่บค่ะ อันนี้เป็นขนมจีนเวียดนามเนาะค่ะ เส้นเขาน้อยๆ เดี๋ยวสิบอกยี่ห้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาต่อค่ะ <laughs> ยี่ห้อนี้เนาะค่ะ รามิค่ะ นี่ค่ะ เส้นเขานิ่มๆค่ะ แซ่บค่ะ อันนี้เขาก็จะมีวิธีเฮ็ดเนาะค่ะ บอกวิธีเฮ็ดเนาะค่ะ แช่น้ำก่อนเนาะค่ะ แล้วจั่งมาต้มเนาะค่ะ มาต่อเหลือหน่อยนึงเนาะค่ะ ใกล้เบิดแล้วค่ะ เอ้ย พี่น้อง <laughs> เหลือหน่อยนึง แซ่บค่ะพี่น้อง <laughs> ยำขนมจีนใส่หมูยอเฮาก็เบิดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ